สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ค่ะอยู่กันที่งาน Smart SME 2025 นะคะกับบูธของ Speed Queen ค่ะ by VJ Group วันนี้อยากให้มาที่บูธค่ะนะคะวันนี้ถ้าใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะที่ลงทุนครั้งเดียวแล้วก็เก็บกินยาวๆนะแนะนำเลยธุรกิจร้านสะดวกซัก
อา อืม อา
ซึ่ง Speed Queen by VJ Group เนี่ยของเราเป็น distributor ในการนำเข้าเครื่องซักผ้าของแบรนด์
อืม
Speed Queen ค่ะ
ค่ะ
ที่เด่นกว่าเจ้าอื่นเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือแบรนด์การันตี Speed Queen เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะแต่ว่าวันนี้ค่ะในไทยมีหลายเจ้านะคะซึ่ง
อืม
Speed Queen ต้อง by VJ Group เพราะว่า
อา
by VJ Group เนี่ยการันตีด้วยรางวัลค่ะเป็น
อืม
distributor เจ้าแรกของประเทศไทย และก็เป็นเจ้าเดียวที่รับรางวัลนะคะของเอเชียแปซิฟิก
อา
ติดต่อกันหลายปีเลยค่ะจริงๆมีหลายไซส์นะคะ
อา
อยากจะให้เลือกราคาเนี่ยอยากจะให้เข้ามาคุยกันที่งาน เพราะว่าเรามี
อา
business consultant
อือๆ
ในการพูดคุยปรึกษา
อือๆ
ว่าลูกค้ามีbudget เท่านี้สามารถลงทุนได้ไซส์ไหนบ้าง
อืม
คุณมีพื้นที่เท่าไหร่ คุณมาพูดคุยกับเราได้เรามีไซส์ให้กับลูกค้านะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยระบบทุกอย่างจะคล้ายๆแฟรนไชส์เลย
อา อืม
แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์
อา
แล้วก็มี business consultant ที่ปรึกษาตลอดการทำธุรกิจค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วบอกว่าอยากจะลงทุนครั้งเดียวเก็บกินยาวๆทำเงินได้ 24 ชั่วโมง มีระบบทุกอย่างเหมือนแฟรนไชส์แต่ไม่เสียค่าแฟรนไชส์แนะนำแวะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ กับดิวลับดิวพิเศษ เฉพาะงาน Smart SME 2025 ที่บูธ Speed Queen ค่ะ ที่บูธ B8 นะคะ แวะมากันได้เลยฮ8ค่ะ Impact นะคะ